ถ้าพบว่าไม่ซื่อสัตย์ ข้าจะขอรับผิดชอบร่วมกับนายทวีปที่เป็นนายข้า วันถัดมามีการนำข้าวของชาวบ้านหลายกระสอบมาสี และชั่งต่อหน้าฝูงชน เมื่อเปิดกระสอบ ทุกคนก็พบว่ามีรำและข้าวเก่าปนจริงตามที่เล่ากัน เสียงฮือฮาดังก้องทั่วลานวัด บางคนถึงกับร้องไห้ เพราะสูญเสียอาหารที่จำเป็นต่อครอบครัว ทวีปถรุดรนกับพื้น น้ำตาเอ่อ เขาพูดตะกุกตะกักว่า ข้าเพียงอยากรวย ไม่คิดว่ามันจะทำให้ชาวบ้านทุกข์ถึงเพียงนี้ สายชนยกมือพนมแล้วพูดว่า การโกงอาจทำให้รวยในวันนี้ แต่ทำให้ล้มละลายทั้งชีวิตในวันหน้า เจ้าอาวาสจึงให้โอกาสทวีปกลับใจ โดยสั่งให้เปิดโรงสีใหม่ ภายใต้การดูแลร่วมกันของชาวบ้าน และมอบหมายให้สายชนเป็นผู้ดูแลตาชั่ง ทวีปยอมรับอย่างเต็มใจ เพราะไม่อาจทนแรงกดดันจากสายตาของทุกคนได้ การต่อมาโรงสีแห่งนี้กลับมาคึกคัก ชาวบ้านนำข้าวมาสีอย่างมั่นใจ และยังช่วยกันตั้งตองข้าวกลาง เพื่อแบ่งปันให้ครอบครัวที่ขัดสน สายชนได้รับการยกย่องว่าเป็นหัวใจของโรงสี ส่วนทวีปก็ได้เรียนรู้ว่า ความซื่อสัตย์แม้จะไม่ทำให้รวยเร็ว แต่ทำให้มีที่ยืนท่ามกลางผู้คน เรื่องนี้สอนว่า โรงสีไม่ใช่เพียงสถานที่สีข้าว แต่คือที่วัดใจของเจ้าของ หากหัวใจไม่ซื่อสัตย์ เม็ดข้าวก็จะกลายเป็นน้ำตาของคนทั้งหมู่บ้าน ตรงกันข้าม หากหัวใจเต็มไปด้วยความสัตย์จริง เม็ดข้าวก็จะกลายเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นของทุกครอบครัว
ในหมู่บ้านใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนา มีโรงสีเก่าแก่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ เจ้าของโรงสีชื่อทวีป เขาสืบทอดโรงสีต่อจากพ่อแม่ แต่เป็นคนชอบหากำไรเกินควร มักจะโกงตาชั่ง เอารำและปลายข้าวปนกับข้าวสาร เพื่อขายในราคาสูง ชาวบ้านเริ่มสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ย เพราะกลัวจะไม่มีที่สีข้าว ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน มีชายหนุ่มชื่อสายชน เขาทำงานเป็นลูกมือโรงสีมาตั้งแต่เด็ก ซื่อสัตย์และขยันเป็นที่รักของชาวบ้าน เมื่อใครไปสีข้าว สายชนมักช่วยแบกกระสอบด้วยรอยยิ้ม เขามักพูดเสมอว่า เม็ดข้าวทุกเม็ดคือชีวิตของชาวนา อย่าให้ใครเอาไปปนเปื้อน วันหนึ่ง แม่พิมพ์ หญิงชราที่เหลือเพียงลูกสาวกำพร้า เดินมาสีข้าว เธอนำข้าวหอมเพียงกระสอบเดียวมาด้วยความหวัง ว่าจะพอเลี้ยงลูกไปได้อีกหลายเดือน ทวีปมองแล้วคิดหากำไร เขาแอบสลับข้าวชั้นดีกับข้าวเก่าแล้วคืนให้แม่พิมพ์ แต่สายชนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาสบตากับทวีป แต่ไม่ได้พูดทันที เพียงแต่ช่วยหิ้วเข้าไปส่งแม่พิมพ์ด้วยใจห่วงใย
คืนนั้นสายชนกลับบ้านด้วยความหนักใจ
เขานั่งจ้องแม่น้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ พึมพำกับตัวเองว่า ความเงียบของเราเท่ากับการเห็นด้วยกับความผิดหรือไม่ ไม่กี่วันต่อมา ข่าวลือหนาหูว่า ข้าวที่สีจากโรงสีทวีปไม่สะอาด ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจ บางคนเริ่มเอาข้าวไปสีที่หมู่บ้านอื่น แม้จะไกลกว่าและเสียค่าเดินทางมาก ทวีปโกรธมาก ตวาดใส่สายชน เอ็งไปพูดอะไรลับหลังข้าใช่ไหม สายชนตอบเพียงว่า ความจริงไม่ต้องมีใครพูด มันเปิดเผยตัวเองเสมอ ในที่สุดเรื่องก็ไปถึงหูเจ้าอาวาสวัดกลางหมู่บ้าน ท่านจึงเรียกชาวบ้านมาประชุมที่ศาลาวัดเพื่อหาทางออก เจ้าอาวาสกล่าวว่า ข้าวคือชีวิตของทุกครัวเรือน หากโรงสีไม่ซื่อสัตย์ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็พินาศ ในการประชุมนั้น หลายคนออกมาบอกเล่าว่า ตนเคยถูกโกงน้ำหนักและคุณภาพ ทวีปหน้าเสีย ยืนตัวแข็ง เพราะหลักฐานมากมาย แต่ก่อนที่การตัดสินใจจะออกมา สายชนลุกขึ้น และพูดด้วยเสียงหนักแน่น อย่าเพิ่งลงโทษใคร ข้าอาสาพิสูจน์โรงสีนี้ ด้วยตาชั่งต่อหน้าทุกคน